พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่ 111 สรรเสริญพระเจ้า เพราะพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ สรรเสริญพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะยกย่องพระยาเวห์ด้วยสุดใจ ในกลุ่มคนเที่ยงธรรม ในชุมนุมชน บรรดาพระราชกิจของพระยาเวห์นั้นใหญ่ยิ่ง เป็นที่ค้นคว้าของทุกคนที่พอใจสิ่งเหล่านั้น พระราชกิจของพระองค์สูงส่งและยิ่งใหญ่ และความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงให้การอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์เป็นที่ระลึกถึง พระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณา พระองค์ประทานอาหารแก่ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ พระองค์ได้ทรงสำแดงฤทธานุภาพแห่งพระราชกิจของพระองค์แก่ประชากรของพระองค์ โดยประทานมรดกของบรรดาประชาชาติแก่พวกเขา ผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์นั้น คือความซื่อสัตย์และความยุติธรรม ข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์ก็ไว้ใจได้ ข้อบังคับเหล่านั้นได้ทรงสถาปนาไว้เป็นนิจนิรันดร์ อีกทั้งได้ทรงกระทำโดยความซื่อสัตย์และความเที่ยงธรรม พระองค์ทรงส่งการไถ่มายังประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงบัญชาพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ พระนามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์และน่าคล้ามกลัว ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระธรรมสดุดี บทที่ 112 พระพรมีแด่ผู้ชอบธรรม สรรเสริญพระยาเวห์ คนที่ยำเกรงพระยาเวห์ก็เป็นสุข เขายินดีอย่างยิ่งในพระบัญญัติของพระองค์ พงศ์พันธุ์ของเขาจะมีอำนาจในแผ่นดิน พวกคนเที่ยงธรรมจะรับพระพร ทรัพย์สินและความมั่งคั่งอยู่ในบ้านของเขา และความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ ความสว่างผุดขึ้นมาในความมืดให้คนเที่ยงธรรม เขาเป็นผู้มีพระคุณ มีความกรุณาและความชอบธรรม คนที่เมตตาคนอื่นและให้ยืมก็อยู่เย็นเป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินกิจการของเขาด้วยความยุติธรรม เพราะเขาจะไม่คลอนแคลนเลย คนชอบธรรมจะมีคนระลึกถึงอยู่เป็นนิจ เขาจะไม่กลัวข่าวร้าย ใจของเขามั่นคง วางใจในพระยาเวห์ ใจของเขามีที่พึ่งพิง เขาจะไม่กลัวจนกว่าจะเห็นคู่อริของเขาพ่ายแพ้ เขาแจกจ่าย เขาได้ให้แก่คนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ เขาจะมีอำนาจและเกียรติ คนอธรรมเห็นเข้าก็โกรธ เขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแล้วละลายไป ความปรารถนาของคนอธรรมย่อมสูญไป